恋のささやきはにかいまでよ。いつの間にか虜ショコラアラボリ夜明けの星屑。
What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนา เว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate หก บางครั้งอาจจะถึง rate สิบ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีรักแฟนเพลงทุกท่านนะฮะ อยู่กันในหน้าเว็บเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่แบบคัมภีร์ดำนะ <laughs> ไม่ใช่ Black Grimoire นั่นแหละเออช่วงนี้ผมกำลังหาเกมแบบเก่าๆเกมกินเกลียนนะฮะใครมี map ไหนแนะนำก็บอกกันได้นะครับใน Roblox หรือว่าเป็นเกมที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นก็ได้สตรง Steam อะไรก็ว่ามาเกมไหนเก่าๆชอบเล่นมากเลยตอนเนี้ยนะครับหาเกมอื่นเล่นกันบ้างเนาะช่องเราจะได้หลากหลายเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าฮะแบบนี้ก็มาจากเรื่องอนิเมะนะครับ Black Clover นั่นเองนะครับที่เราจะต้องใช้คัมภีร์ดำและพระเอกก็หนวกหูชิบหายนะครับกูดูไปแค่ประมาณ สองสาม ตอนนะครับกูเลิกดูเลย โอเคมาดูกันดีกว่าว่าแบบนี้มีอะไรกันบ้างแบบนี้สามารถใช้เวทมนต์ได้สามารถใช้ผลแสงไม่ใช่ใช้แสงต่อต้านเวทมนต์น้ำแข็งซากศพอัปเดตคืออะไรวะกระจกลมแล้วก็แสงมืดแสงมืดเป็นยังไงวะมึงขัดแย้งกันบ้างเลยคำว่าแสงกับคำว่ามืดแสงมืดเนี่ยนะมีเผ่าด้วยนะทุกคนนะเมื่อกี้เนี่ยเผ่าอะไรบ้างเดี๋ยวดูดิมีคนแคระฮะมีเอลขุนนางแล้วก็ชาวนา กูว่าคุณน่าจะได้เป็นชาวนาแน่ๆนะครับ game pass ฮะมาดู game pass กันอะไรไม่รู้นะ <laughs> ช่างแม่งละกัน เล่นเลยดีกว่ากราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีคนที่อยู่ในโลกเวทมนต์ทุกท่านนะครับอยู่ผมซินห้าใจชอบหมกมา Channel นะครับเราอยู่กันใน คัมภีร์ดำฮะตอนนี้ก็มีเนื้อเรื่องให้เราเสพด้วยนะครับว่าความเป็นมาของเกมนี้ของอารยธรรมเวทมนต์นั้นเกิดจากอะไรกูไม่สนใจกู skip เลยโอเคทุกคนนะฮะเนื่องจากว่าคลิปวิดีโอต่อจากนี้เนี่ยนะครับ ไฟล์มันเสียนะฮะหรือกูลืมกดอัดไม่รู้นะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงสอนเล่นนะครับงั้นเดี๋ยวกูเข้าไปอัดใหม่แล้วกัน <laughs> แบบนี้ก็ได้หรือวะโอเคโอเคนะมามานะครับไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วให้มันกาวให้สุดไปเลยแล้วกันช่องเนี้ย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราเข้าเกมนี้เป็นครั้งแรกเลยว้าวแต่กูเลเวลห้าแปดไม่ไม่ทุกคนจริงๆผมเลเวลหนึ่งนะ เออนี่ผมเลเวลหนึ่งเลยนะครับ <laughs> โอเคกูจะตอแหลไปทำไมนะฮะโอเคเนื่องจากว่าไฟล์ในช่วงแรกตอนที่ผมเลเวลแรกๆไฟล์มันเสียหรือกูลืมกดอัดก็ไม่รู้นะครับช่างมันนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นแบบนี้คร่าวๆก่อนที่จะไปดูคลิปต่อจากนี้แล้วกันนะฮะเกมนี้เนี่ยนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีที่โล่งๆแบบนี้เลยฮะเหมือนมา test skill นะครับแล้วเราก็สามารถฟาร์มได้ด้วยทุกคนหลายคนอาจจะงงว่าพี่มึงจะฟาร์มยังไงวะไม่เห็นมีหาอะไรเลยนะฮะเราฟาร์มไหนี่เลยนะฮะนี่เราสามารถตีหำเอ้ยไม่ใช่ตีไหนี่ได้นะครับซึ่งเราต้องกดเลขหนึ่งเพื่อเปิด grimoire ของเราออกมาก่อนนะครับนี่เลย นี่ฮะนี่คือ grimoire สามแฉกไหมเออนะครับซึ่ง grimoire แต่ละอันที่เราได้เนี่ยนะครับตอนที่เราตายและเกิดใหม่จะไม่เหมือนกันเลยนะเออเป็นเป็นความเป็นความสามารถพิเศษนะครับ <laughs> นะแล้วก็ตรงนี้จะมีหน้าเลือดของเรานะครับ ยู ไอ เลือด ยู ไอ Stamina Level ตอนนี้ห้าสิบแปดนะครับ แล้วก็มีเงินอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับมี stat ให้เราอัพได้ด้วยนะฮะอัพ strength รัวๆไปเลยก็ได้นะครับแนะนำอัพ strength กับเลือดนะครับ Inventory นะครับเราซื้อดงซื้อดาบอะไรมาเราก็ equip มาได้นะครับ party mission ยังไม่มีนะไม่ต้องไปกดมันวิธีการฟาร์มง่ายๆทุกคนนะครับเราเอาดาบนะครับหรือมีอะไรที่เป็น skill ของ grimoire ก็ได้มาฟันนะครับไหเนี่ยดูกูเลเวลหกสิบแล้วฮะฟันไหสามอันแม่งเลเวลขึ้นนะ <laughs> อย่างละเวล และดาบบ้าอะไรหัวมันตัดอย่างนี้ grimoire นะครับก็จะมี skill ตามเลเวลไปนะเออเหมือนตอนนี้ผมใช้ได้สองอันไหมนี่เลยเป็น grimoire ในการเสกซอมบี้ออกมา นี่ซอมบี้ maoukuma เป็นไงล่ะ เลือดลดทีละเจ็ดด้วยเป็นไงนะครับถ้ามีคู่ต่อสู้มันก็จะไปโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยนะจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นการเรียกกลับเออเรียกเรียกมาหาอะไรเงี้ยนะครับเรียกเรียกเรียกว้าว ไม่ได้อยู่เนี่ยเออโจมตีมันโจมตีมัน ตายเลย <laughs> เรียกมาโจมตีคนอื่นกูตายเลยนะครับโอเคอย่างเช่นนี้อันนี้นะครับเป็น grimoire สามแฉกที่เป็นน้ำนะครับนี่เลย skill ก็จะมีการพ่นพิษนะฮะเออไม่ใช่พ่นน้ำดินะครับเออเนี่ยนะครับสามารถเดินพ่นนงพ่นน้ำได้เลยนะนะนี่นะครับหายแตกเลยนี่เป็นไงเลเวลหกหกเลยเป็นไงเท่ไหม แล้วก็มี skill หนึ่งนะครับ skill น้ำแข็งนะฮะโอ้โหหล่อเท่ เออนะครับการเล่นมันมีประมาณนี้เองนะฮะใครอยากปลดล็อก skill อื่นก็ฟาร์มเลเวลไปนะครับประมาณนี้แหละนะครับเออ ไหนโจมตีอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปตัดต่อ เออประมาณนี้กลับไปตัดต่อฮะโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมฟาร์มจนถึงเลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วนะและผมได้ grimoire ห้าแฉกด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามัน rare หรือเปล่านะอย่างที่ผมบอกว่าการที่เราตายหนึ่งรอบเนี่ยนะครับเราจะได้ grimoire มาใช้ไม่เหมือนกันนะมันจะสุ่มนะครับ ด้านบนนี้คืออะไรน่าจะเป็นขี้ของใครบางคนนะครับผมไม่รู้มัน rare หรือเปล่าแต่รีวิวก่อนแล้วกันนะฮะนี่ มันจะให้ไม้ถูพื้นมาด้วยไม้ม็อบนะไม่ใช่นะมันคล้ายๆไม้แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นแหละดูดูนะครับไปเลยอะ ไปเลย ไปดิเฮ้ยโอ้ โอ้แย่ <laughs> บินได้ด้วย หลอดเท่งจริงเลยว่า map เนี่ยนะฮะ map ไม่มีอะไรที่มีอะไรนั่นเองนะครับโอเคลงลงนะครับแล้วก็นี่ฮะ นี่ขนความมืดนะครับไม่ใช่ dark light แน่นอนเลยน่าจะเป็น dark light ปะนี่นะครับเราสามารถกดใช้นี่พลังมหัศจรรย์ แล้วก็พลังที่สี่นี่มันโอ้ยเย็ดเค หล่อเท่ยังวะ skill เนี่ยอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ใช้ได้อีกปะ <laughs> ชอบชอบอย่านี่โห ว้าว เขาเรียกว่า skill ชนไหอะเมื่อกี้ นี่นะครับทำไหแตกหมดเลยสามอันเลเวลหกสิบเป็นไงเท่เวลากูอะนะครับ อัพ strength แม่งรัวๆเลยเดี๋ยวเรามาลองกับพวกนี้ดูดีกว่าว่าผมจะสู้ได้หรือยังนี่พุ่ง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 ตายไปซะ หมายถึงกูนี่แหละตายนะฮะ แล้วก็ grimoire ต่อไปที่ grimoire ลมฮะตอนนี้ผมได้ skill ต่อไปแล้วมันเป็นคล้ายๆนกอะนะครับเดี๋ยวน่าจะต้องรอ stamina ก่อนไฮยาว้าว เฮ้ยสวยว่ะ <laughs> สวยอยู่นะสวยอยู่นะอันนี้เป็น skill กระจกนะทุกคนนะกระจกสะท้อนนะครับสามารถแบบยิงพลังออกไปได้อย่างนี้ นี่นะฮะเป็นไงเออไม่โดนกูหรอกโง่พวกมึงอะโง่กูบอกว่ากูกำลังจะจัดการมันได้นะทุกคนนะยังได้พลังเดิมยังได้พลังเดิม มีมีทางอยู่มีทางอยู่ เฮ้ยมัน dash ยังไงวะเมื่อกี้มัน dash หลบนะน่ะนะครับโอเคพลังแอสตาดูดิได้ skill ใหม่บ้างยังยังเลยนะฮะต้องเลเวลเจ็ดสิบห้าเลยเหรอถึงจะได้ skill ที่สองของพลังนี้นี่ เลเวลเจ็ดสิบห้าเร็วๆดิเฮ้ยไหนๆก็มาแล้วกูฟันหน่อยแล้วกันฟันหน่อยแล้วกันอะไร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 มึงจะใช้อะไรใส่กูไม่มีทางไม่มี โอเค กราบสวัสดีชาวไดบักทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ทุกคนเลยนะครับวันนี้ฮะเราจะมาสอนเติม Robux นะครับจากเว็บไดบักของเรานั่นเองนะฮะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงระบบการส่งของขวัญเล็กน้อยนะครับนะก็เลยต้องมาสอนกันนะเผื่อเผื่อหลายคนเติมไม่เป็นอย่างแรกครับทุกคนมาหน้าเว็บไดบักก่อนแล้วกันนะฮะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะอยู่หน้าเว็บเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่งมาใหม่นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดที่ระบบสมัครสมาชิกนะครับเพื่อจะสมัครสมาชิกนะฮะหรือใครที่มี Facebook นะฮะล็อกอินด้วย Facebook เลยก็ได้นะครับผมมีอยู่แล้วงั้นผมขอเข้าก่อนที่เราจะเติมกันนะฮะเราต้องกดเติมเงินก่อนนะครับไปกดที่เติมเงินก่อนเลยฮะช่องทางในการเติมตอนนี้นะครับที่เปิดอยู่ก็คือระบบ True Money กับระบบ True Money แบบอั่งเปาฮะหรือ เราจะเรียกมันว่า True Wallet เวอร์ชันสองนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ระบบ True Wallet หลักของเราเนี่ยนะครับปิดบริการอยู่ชั่วคราวนะครับเปิดตอนไหนนั้นเดี๋ยวทางเพจไว้แจ้งอีกทีนึงละกันเดี๋ยวผมจะมาสอนเติมแบบอั่งเปากันนะฮะว่าเติมยังไงนะครับเอออย่างแรกฮะเรากดที่เติมเงินก่อนเลยครับกดไปเลยนะฮะตอนที่เราเติมเนี่ยนะครับจริงมันก็จะบอกวิธีการเติมเนาะโอเคซึ่งตอนนี้นะครับผมได้เชื่อมโทรศัพท์มือถือของผมเข้ากับคอมของผมแล้วนะครับอ่านี่คือหน้าของผมนะผมมีเงินอยู่ หนึ่งพัน กว่าบาทเลยตอนนี้เดี๋ยวเรามาสอนเติมกันนะฮะสำหรับระบบอั่งเปานะครับอย่างแรกครับผมเขาบอกว่าให้เรากดที่ส่งซองของขวัญก่อนฮะหลายคนอาจจะหาเฮ้ยพี่มันอยู่ไหนวะถ้าเราเลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างฮะตรงที่มีคำว่า บัตรเติมเงินกับของขวัญนะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีรูปนะฮะกล่องของขวัญนะครับสีแดงอยู่นะฮะนั่นแหละอันนั้นแหละกดเข้าไปเลยครับทุกคนขั้นตอนที่สองนะครับเขาบอกว่าให้กรอกจำนวนเงินนะครับที่เราจะเติมเข้าเว็บไซต์เนาะแล้วก็ให้ติ๊กในรูปแบบของการแบ่งจำนวนเงินเท่ากันแล้วก็ให้เลือกเป็นจำนวนหนึ่งซองนะครับโอเคผมจะเติม หนึ่งพัน บาทนะครับเราก็เขียนเลยฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ เลือกประเภทในการใส่ซองให้เราเลือกเป็นแบบ จำนวนเงินเท่ากันเนาะเออแล้วก็กรอกผู้รับซองนะครับเรากรอกแค่อันเดียวเท่านั้นนี่เลยนะครับโอเคตอนนี้ผมกรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับนะตามที่เขาบอกแล้วให้เรากดสร้างซองมูลค่า หนึ่งพัน บาทของผมเลยนะครับกดไปนะครับแล้วก็เขาบอกว่าคุณจะสร้างซอง หนึ่งพัน บาทใช่ไหมนะครับ อ่าแล้วก็กดยืนยันนะครับ โอเคตอนนี้มันสร้างซองสำเร็จแล้วนะครับสังเกตได้ว่าขั้นตอนที่สามก็บอกว่าเมื่อเราสร้างซองเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะมีโค้ดหรือว่าลิงก์ให้เรากดคัดลอกแล้วก็ไปวางนะครับในลิงก์ ยู อาร์ แอล ของเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมลิงก์เนี่ยให้เรากดคัดลอกไปเลยทุกคนนี่ตอนนี้มันบอกว่าคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาหน้าเว็บนะครับตรงนี้นะครับมันจะให้เราใส่ลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่เราก๊อปมานั่นแหละนะครับ เออใครที่เติมในโทรศัพท์ก็สามารถ กดวางได้เลยเนาะส่วนใครที่เติมในคอมก็ต้องเอาลิงก์นี้ไปไปฝากหรือว่าไปอะไรก่อนละกันเดี๋ยวผมไปเอามาแป๊บหนึ่งผมจะใส่แล้วฮะทุกคนป้างนี่ฮะนี่คือลิงก์นะครับโอเคตามนี้ฮะนี่คือลิงก์ที่ผมใส่ไปนะครับแล้วผมก็กดเติมเงินฮะทุกคนรอสักครู่นะครับ อ่าเขาบอกว่าเติมเงินสำเร็จแล้วนะครับมาดูกันว่าเงินเราจะได้หรือเปล่าฮะ หนึ่งพัน นะครับอ่านี่แหละฮะเติมง่ายครับแป๊บเดียวเข้านี่ครับผมเข้าแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาททุกคนเราจะซื้อแบบแบบกลุ่มแล้วกันนะแบบกลุ่มนะครับมานะครับอย่างแรกเลยฮะก่อนที่เราจะซื้อขายทุกครั้งนะครับกดเข้ากลุ่มก่อนเลยนะตอนนี้เขาบอกให้เรากรอกชื่อในเกมแล้วก็วางไปเลยนะครับจำนวนเงินนะฮะเรามี หนึ่งพันสิบ บาทแล้วก็เติม หนึ่งพันสิบ บาทไปเลยนะครับ Robux ที่เราจะได้ก็ประมาณ สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า Robux นะครับ rate สี่จุดห้า ตอนนี้เนาะเออเออเดี๋ยวผมให้ดูก่อนตอนนี้ผมมี Robux อยู่สามร้อยกว่านะงั้นผมชำระเลยแล้วกันเนาะ โอเคเขาบอกซื้อ Robux เสร็จแล้วฮะเร็วมากเลยนะครับเดี๋ยวมารีดูดิปังเข้าไปเอ้ยโอ้โหมี สี่พัน กว่า Robux แล้วฮะทุกคนแมวเร็วจัดประหลัดบอกคือการเติม Robux นะครับในเว็บไดบัคในรูปแบบใหม่ตอนนี้นะครับนะง่ายกว่าเดิมเยอะเลยผมว่ามันง่ายมากนะครับลองมาเติมกันดูฮะมาทุกคนกูเข้าเซิร์ฟปกติแล้วนะครับกูว่ากูน่าจะแข็งแกร่งน่าดูแล้วตอนนี้นะครับกูมาแล้วเว้ยกูมาแล้วเว้ยอุ้ยมาถึงได้ผลแสงไม่ใช่ <laughs> มันคือพลังแสงนะนะแล้วตรงนั้นยิงไปหน่อยละกันขอละกันนะขอละกันนะและเลเวลกูลดเออเฮ้ยพี่พี่ ไอ้บ่าวนั่นมันจะเอาไม้มาทุบกูเฮ้ยใจเย็นไอ้บ่าวเอือก มึงโหดจังวะมึงใส่กางเกง maoukuma นั่นน่ะมึงฆ่าคนขายได้ไงมึงฆ่าคนขายได้ไง ฮะ มึงบังอาจฆ่าคนขายเหรอนี่ยิงแม่งเลยว่าไงว่าไงหนุ่มว่าไงหนุ่มแล้วทำไมพวกนี้มันถึกกันจังเลยวะ พวกมึงเล่นกันมานานขนาดไหนแล้วเนี่ยยิงแม่งยิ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 งแม่งโอ้ยยิงยิงยิง ยิงแม่งเลยยิงยิง โอ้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 ยาโอ้ยาโอ้ยาอูลาลาโอ้โดนไล่ทุบโดนไล่ทุบโดนไล่ทุบฆ่ามันฆ่ามันอะไรสวยสวยสวยอยากได้ดาบอ่ะลุง ลุงขายดาบให้ผมหน่อยดิลุงเออนี่ไงดาบว้าว เรามีเงินอยู่ห้าพัน ห้าพันเองเหรออันนี้ซื้อได้อยู่อันนี้ซื้อได้อยู่นะ Robux กูมีเหลืออยู่นิดหน่อย อ่าซื้อมาแล้วอ้าว ซื้อมาแล้วแล้วดาบอยู่ไหนเฮ้ย <laughs> กูซื้อแล้วเนี่ยดาบหายไปไหนไม่รู้อัปเกรดอะไรกูอัปเกรดไปก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> กดอัปเกรดมั่วๆหมด <laughs> กูซื้อหมดทุกอย่างตอนเนี้ยนะครับหนึ่ง spin spin อะไรอีกแล้วเนี่ย up strength รัวๆตอนนี้ up strength รัวๆแล้วก็ดาบ equip ดาบก่อนเออ พวกมึงต้องเจอดาบดาบกูมาพวกมึงต้องเจอกับดาบกูเฮ้ยใครเปิดอะไรวะเฮ้ย นี่มาดิเอาเหรอเวทมนต์ไม่ต้องใช้กันแล้วเวทมนต์อ่ะหวดกับไอ้นี่ดีกว่าโอ้โอ้เช็ดกูละเพียแต่ละอัน เดี๋ยวมึงเจอดาบแอตตากู ดาบแอสตาฟันฟันฟันมามึงออกมาไอแฮมเบอร์เกอร์ไอแฮมเบอร์เกอร์มึงจะเอาเหรอหรือมึงจะเอาเย้โอ้ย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  กูถามจริงนะนี่แบบบ้าอะไรวะเนี่ยฮะ นี่กูกำลังเล่นแบบบ้าอะไรอยู่ อู้มันแปลงร่างเป็นอะไรวะน่ะอู้ร่างร่างอะไรวะ กูบินแล้วเว้ยกูบินแล้วว้าวโอ้ เฮ้ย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  กูกำลังจะไปดวงจันทร์ เฮ้ยมึงจะพากูไปไหนเฮ้ย อ๋อนี่คืออันตีมึง กระจกเงาหมื่นบุกผา ออกมา ยิง ยิงเฮ้ยมันมีเสกซอมบี้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วล่างมารมาอีกแล้วล่างมารเฮ้ยล่างมารมาอีกแล้วล่างมารอย่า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 พากูไปดวงจันทร์นะอย่าโอ้มพากูไปดวงจันทร์อีกแล้ว กูไม่ได้อยากไปดวงจันทร์ โอ้ลิชิต ลาก่อนพ่อกับแม่ผมจะได้ไปดวงจันทร์เลิกเลยขายชิบหาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป